ประชาชนและคณะเจ้าหน้าที่ของนายสุเมธแสงนิ่มนวลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายต้องวิ่งหนีออกจากพื้นที่เสี่ยงค่ะหลังจากถนนแม่สวยดอยวาวีหมู่ที่แปดบ้านทุ่งพร้าวอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายทรุดตัวและขาดประมาณกว่าหนึ่งร้อยเมตรนะคะเนื่องจากน้ำป่าและดินโคลนที่ถล่มก่อนหน้านี้ทำให้เกิดการทรุดตัวอย่างรุนแรงค่ะล่าสุดจังหวัดเชียงรายประกาศให้พื้นที่โดยรอบเป็นเขตภัยพิบัติจากดินถล่มห้ามรถทุกชนิดและประชาชนเข้าใกล้อย่างเด็ดขาดนะคะทำให้ประชาชนกว่า สองหมื่น คนใน ยี่สิบสาม หมู่บ้านเดือดร้อนไม่สามารถสัญจรได้ค่ะขณะที่เกษตรกรที่ขนส่งข้าวโพดต้องใช้เส้นทางอื่นที่มีระยะทางกว่า สามสิบ กิโลเมตรแทนค่ะ
หลุมยุบบริเวณร่องน้ำของแปลงทดลองปลูกพืชของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรน่านบ้านผาตูบหมู่เจ็ดตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองน่านเมื่อต้นเดือนสิงหาคมยังคงเป็นพื้นที่ต้องห้ามที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านไม่อนุญาตให้เข้าใกล้เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ นายธวัฒน์เพชรวีระหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านเปิดเผยว่าภายหลังสำนักธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อมและธรณีพิบัติภัยกรมทรัพยากรธรณีเข้าตรวจสอบปรากฏการณ์หลุมยุบภายในแปลงทดลองปลูกพืชของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรน่านแล้วได้รับการยืนยันว่าเกิดจากการพังทลายของโพรงหินปูนเนื่องจากระดับความดันภายในเปลี่ยนแปลงครับ จังหวัดน่านยังมีพื้นที่ที่มีลักษณะใกล้เคียงกันและเสี่ยงเกิดหลุมยุบอีกสามสิบตำบลในสิบเอ็ดอำเภอโดยเฉพาะอำเภอเวียงสาและอำเภอนาหมื่นจึงขอให้ประชาชนในพื้นที่ระมัดระวังในช่วงที่มีฝนตกติดต่อกันหลายวันครับ